ทำไม ทำไมมันถึงได้ชั่วขนาดนี้
พระองค์พูดอะไรมันฉันไม่เข้าใจพี่
ไอ้มินเยิง ทำไม สิ่งที่มึงได้ไป มึงยังไม่พอใจหรือยังไง มึงอยากได้อะไร กูก็ให้มึงทุกอย่างไปแล้ว แม้กระทั่งหัวใจของกู กูก็ให้มึงไป แล้วมึงต้องการอะไรจากกูอีกไหมมินเยิง
หม่อมฉันยิ่งงงใหญ่ มันหมายความว่ายังไงหม่อมฉันไม่เข้าใจพี่ค่ะ
มึงเลิกตีหน้าซื่อได้แล้ว หลักฐานก็เห็นอยู่คามือ ว่ามึงคือฆาตกรร้าย ที่คิดจะฆ่ากู
ขอเดชะฝ่าบาท เมื่อหม่อมฉันรู้ความจริง เปลวขยีคือสมบัติของพระองค์ท่าน หม่อมฉันก็เดินทางเข้าสู่วังหลวง เพื่อต้องการคืนนางสู่มือพระองค์ชเวรอง แต่ในระหว่างทาง หม่อมฉันเจอชายคนหนึ่ง ชนหม่อมฉันจนเสียหลัก แล้วก็มอบของทั้งสองสิ่งนี้ให้ หม่อมฉันไม่รู้เรื่องจริงๆพะยะค่ะ
มินเยิง ต่อให้มึง นำร้อยเหตุผลมาอ้างกับกู มันก็คงจะฟังไม่ขึ้น ที่สำคัญ พยานในเหตุนั้นก็มี ก็คือน้องชายของมึง พอได้แล้ว ในเมื่อตอนนี้ มึงกับกู ไม่มีความเคารพต่อกัน ก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกัน ไอ้อีผู้ใด ที่คิดจะฆ่าเจ้า โทษสถานเดียว ก็คือประหารชีวิต แต่กูจะเห็นซะว่า มึงเคยสร้างความดีเอาไว้มาก โทษตายกูจะเว้น แต่โทษเป็นมึงต้องรับ นับแต่นี้ต่อไป มึงไม่ใช่ทหารของกู กูขอขับไล่มึงออกจากแผ่นดิน ข้าวไม่ให้กิน แผ่นดินไม่ให้อยู่ หากตะวันตกดิน กูยังเห็นมึงอยู่ในพม่าอยู่ กูจะให้ทหารจับมึงมาตัดหัว แล้วเสียบประจานหน้าเมือง
ฝ่าพระบาท
นี่คือคำขาดขององค์กษัตริย์ชเวลอง ผู้แบกรับ